เหมือนตูน
เปียกปะวะ
ต้ม
กูค้าก็หนูมันเทพอะหนูไม่เปียกอะ
เหรอ
ไปเล่นไหมอิน
ทำไมกูไม่หายหนูอะ
บ่เล่นหรอก
เดฟเฟิร์สเปียกปะบ่เปียก
บ่
บ่เปียก
มิวมิวมิวมาแล้ว
ปวดเสียว สนุกมาก
บ่ทันมิว
อุ๊ย ถ้าสมมติมีคนตกก็คือเดินมาหาเราได้
อันนี้ก็ชอบไม่เคยเล่นมาแล้วไม่เคยไม่เคยเล่นมาแล้ว
จูนออกจูน จูนออก
อุ้ยเกือบ
เกลือเปียกมีแต่คนเก่งๆ
ตายแล้วมึง
ไม่มีใครตกหรอกค่ะ
เกือบ
กลัวตกน้ำขาแม่งเลย
ไม่อยากเล่นพี่พี่ภาษาเกิดเลยพาเกิดกระโตก
ไม่เนย
มันยืนบังกล้อง ไม่อยากไม่อยากให้เกิดเปียก
เอามาต่อมันจะมีหลักสูตรที่สอง
ไปแม่ไปต่อแม่ ไปต่อแม่อีหล่ะไปแม่
บ่เอาแล้ว
แค่หลอดคนสุดท้ายใช่ไหมโอเคไปไปเลยเนี่ยเหยียบไหมตีนเหยียบไหม
หน้ามาพี่หน้า
เอาแม่เอาแม่เอ้ย
พอเห็นเห็นชัดๆเลย
เอออะถือถือขอมือใครนิ่งถือ
ถือว่าครูใจดีอยู่นะ แล้วแต่คนว่าใครจะเล่นหรือไม่เล่น
เออ ใช่
เอาไปจ้าหนึ่งสองสาม
บ่เล่นบ่ บ่
เปิดมวนได้เด้
อุ๊ย ถ้าพี่พลอยชาตกขึ้นมานี่
หนึ่งสองสาม
เอามันเป็นแม่นวลเหรอ
ทีนี้หลักสูตรสองครูจะโยนเชือกให้โดดโดดเชือกได้ก็ไปเลยแล้วแต่แล้วแต่เอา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 
ยังไงพวกหนูก็ต้อง
เอาเหนือตัวกันก่อนไป
กูข้าหนูจะแก้ตัว
มันมีหลายหลักสูตรไงเอาจะโยนจะโยนเชือกให้นะเอาที่เอาโดดเชือกไปโดดใส่แล้วมาเลยนะหนึ่งสองโดดเลยอ่าอ่าครูก็จะรอรับทางนี้เอาละนี่นะโดดไปเลยอ่าผ่านผ่านมา
อุ้ยคือไงค่ะ
โดดได้อยู่
ง่ายอะ เออง่ายอะ
อืม
เออง่ายก่อนง่ายก่อน
อุ้ยอยากไม่หลอกมา
ยากกระจมไงโยนไป
แค่ร้อนเหยียบไปนี้
มาโอ้ใช้ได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 ้
เปียกหมดเลย
มาโดดได้ใช่ได้ใช่ได้
แม่กูกลัว
โดด
ครูไม่แกล้งเลยอะ
ขอให้ครูเป็นคนดี
ผู้ข่าวปี เปรี้ยว
อย่าไปทัก
อย่ามาอย่ามา
มันเลยเหรอ
น่วม รู้ป่ะ
ไปไปเชือกไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โดดไปเลย โดดใส่เชือกเลย
เปรี้ยวมึงอยากตก
ใครอยากลองอีกก็ไปต่อแถว
เดี๋ยวส่งให้พี่เธอ
อะ
โอ้ยเอาพาขึ้นก่อนโอ้ย
เล่นจนหมดเวลา
เอาพาขึ้น
สอนมาแล้วเด้
เออเอานุ่มมา
ผลมวนเล่ตอนเพื่อ
ไปไปเลยเลยก็
บอย
ครูครูในซุปกระตกน้
ครูอย่าทำนะ
พวกไหนล่ะพวกนี้
ไม่เล่นจริง
มันมีหลายคู่ เอาพร้อมยิ้ม
ครูครูค่ะ
กูเลีย
เฮ้ยคุณประกาศไปเนี่ย
ไม่มันเป็นผู้หญิงเว้ยถ้าผู้ชายดีผักแล้ว
โอ้
อันนี้รู้ไหมทำไมหล่น เพราะว่าหมดแรง เอาหมด
โอ้ยนี่ย่อยบ่
เอา
อุ้ยน้อง
กูอยากแกล้งหนูนะ
เออ ไม่แกล้งหรอก
อย่าแกล้ง
กูเป็นคนรักเด็ก
นี่คนแบบซ่าตายกลัวอีน้อยเบิ่งหนังมาหลายวะ
อะ พูดแต่พูดแต่ห้าพูดแต่
ใบเฟิร์นมาแล้วใบเฟิร์นใบเฟิร์นท่าสวยท่าสวย
โจนแรงๆนะโจน
ดีแล้วที่ไม่จับแล้วก็
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
เอามา
ฟ้า
เดี๋ยวโยนโยนโยน
โจนดีให้โจน
ไม่อันนึงอันนึงอันนี้ของเขา อันนี้ของเขา
โอ้ย
อ้าว
หนูอยากโยนเชือกให้เปียว
โยนโยนโยน
โจนนี่ทักษะดีเว้ยอันนี้มาเลย มาอย่างไม่เล่นน้ำวะ
ไม่ได้
มาเล่นน้ำเดียว
เอาไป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 เลย
สามเทือกัน
เปียว
สามเทือกับสามเทือเอ้านี่แบบต้องแบบนี้ต้องแบบนี้
บ่เล่นแล้ว
เหนือโดดเลยโดดเลยโดดใส่เชือกเลย เอาอย่าให้เสียชื่อเมียไหมเออเห็นไหม
ตัวเลขอะ
โดดจับเชือกได้ก็มาเลยนุ่มมา
เฉลยเลยได้มาบอกเนี่ยวิธีเห็นยังไง วิเฮ็ดบ่ได้เว้ยเจ็บมือ
อุ้ยสูง
โคตรหนูจับสูงโคตรมาเสีย นี่ได้ปะรอบนี้หนูตกแน่มึงมาเล่นหน้า
มาแล้วมัน
ใคร
ว่าตลก
ใคร ใครอยากเห็นอีฟตกน้ำ
อย่าอย่าอย่า
โอเคนี่ก็ใช้ได้เว้ย
โอเคสวยเว้ยทางของมัน
อ่านะอีฟนะ โดดเสร็จแล้วโดดใส่เชือกเลย
อ้าวว่าที่คุณนายประธานนะคนนี้คุณนายประธาน
ว่าที่คุณนายประธานอ้าวใครอยากเห็นคุณนายประธานตกน้ำเอาแล้วเอาแล้วคุณนาย
มาขอเล่นแล้วกูถ่ายนะกูค่ะให้หนูด้วย
เอา
จะไปดันไหน
เอาเข้าแถวเร็วเข้าแถวเร็ว
หนูหนูมาก่อนหนูขอขอเป็น
มันมีเวลาน้อยสิบนาทีเองสิบนาที เออไปเปลี่ยนที่.